อากาศฝนตกวันนี้สมศรีจะมาต้มยำกุ้งนะเจ้า ในนี่ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำมะขาม สมศรีจะตักข่ากับตะไคร้ออกนะคะ เพราะว่าเราไม่กิน เราก็ต้มเอาแต่กลิ่นมันเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศลงไปเจ้า แล้วก็ต้ม พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ครีมลงไป วิปปิ้งครีมหรือว่านมสดนะเจ้า เราจะต้มยำกุ้งแบบน้ำข้น ใส่กุ้งก็เฮ็ดลงไปเลย รอให้หม้อเดือด เราก็จะปรุงเครื่องกันเจ้า ใส่ชูรสนิดนึง ใส่รสดีนิดนึง แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเจ้า วันนี้ไม่มีพริกเผาเนาะ น้ำมันก็จะเอาขาวๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ทำพริกเผา ผักชีกับมีใส่แต่หอมป้อมเจ้า เอ้ยใส่แต่ต้นหอมเจ้า บีบมะนาวลงไปหนึ่งซีก แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เพราะเราไม่ได้ใส่เกลือเนาะ เราใส่น้ำปลาแทนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้าง่ายๆ ถ้าใครมีพริกเผาก็ใส่พริกเผามันถึงจะอร่อย เสร็จแล้วเจ้าไปกินข้าวกัน จะเอาพริกกันหน่อย
นิดหน่อย
โอเค <laughs> บอกแล้วมันตันละ เน่เน่มีพริกเผาก็เลยเป็นจีอีนะคะ ความจริงมันต้องเป็นพริกเผาใช่ก่อนสมศรีได้ได้ไอ้อย่างนี้ได้พัดพริก มีพริกป่นแต่ได้ไม่ได้ทำพริกเผา ทุกครั้งก็จะทำไว้แต่มันหมดไง รีบ คุณจาคอบเป็นหิวข้าว คนที่ฮังเลย
I think เผ็ด now.
เพชร
Mm.
<laughs>
Because when I taste when you go for chili, I think already a little bit เผ็ด.
เอา
Mm. อร่อย
โอเคไหม
Mm.
But actually we not have
You eat rice also. But then I think only stupid ฝรั่ง
what
eat rice.
Why?
I think only ฝรั่ง eat rice together.
No.
Okay.
Look, Fifi, happy dog.
Mm. And that's an he he good again. His stomach.
อืมหมูเล่น ฮัลโหลหมู ฮัลโหลแอนทานแอนทาน <laughs> เอ้าเพชรเหรอ
อืมอร่อย อืม good.
ฝนตกกินต้มยำกุ้งเนี่ย ดีไฮนะ
อืม
อีทต้มยำกุ้ง They have white.
What?
<laughs> They have girlfriend.
You have girlfriend.
No, I not think so.
How that work? Not have to be careful.
That lady always come to them. She come to them many times before.
Who who is that? I know her. Where she live?
Where she live? Somewhere farm for us.
Mm-hmm. Nice for that.
Not nice because she not do nothing. For me, but for that, he don't care. Because he like that, that, you know.
I said that meet someone and they happy together and I don't care.
Yeah.
Have they not work so much or work at all? But if they can be happy together, I don't know.
Because that lady not work get. That's why no one want.
Well, if you, they not work, they not have a lot of money. Up to them.
Mm, mm. Up to him. เอ้า <laughs> อร่อย ใช่ไหม
She not have kids?
No. Hello, Scat. Stay in my bag เหรอลูก Hello ลูกคะเนี่ยลูกเอ้ยพี่